ทุกคนวันนี้เรามาถึงวัดชัยวัฒนาราม เวลา 8 โมงครับผม แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีร้านเช่าชุดต่างๆ ให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ สนนราคาที่100 200นะครับ ภายในก็จะมีไกด์มีการบรรยายว่าประวัติเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่แน่ๆ ตอนนี้เราก็จะมา ทำการถ่ายเบื้องหลังในการที่เรามาถ่ายรูปนะครับนี่
ถ่ายเพิ่มอีกที่หนึ่งไงลูก
ทั้งหมดนี้ก็คือเบื้องหลังหมดเลยนะครับ แล้วรูปสวยๆเราจะเก็บมาฝากในด้านหลังของ วิดีโอนี้ครับผม
มีต้นไม้ใหญ่
2 3 1 2โอเค
คือรถกลับขอนแก่นเอ้ยกลับสระบุรีต่อ
โอ้ย ขอนแก่นเลยเหรอ
เรานั่งนี้
ขาตั้งขึ้นข้างนึงเอาขาลงข้างนึง
มา เรา
เอาขาลงข้างนึง
นั่งบนนี้หรอก
เออ
นั่งนั่ง
ประเภทยืนเหรอ
เรายืนมานี้ลงมาคนนะคุณแม่ มันเป็นร่มไม้ชักทีสองทีมันก็
อันนี้ครับไม่เอาเขาไม่ให้เหยียบ มันเป็นโบราณสถานเนี่ยที่ไหนเขาติดป้ายไว้อะ
พอตรงนี้ครับมาน้องอยู่กลางลูกตัวเล็กเราอยู่กลางนี่โอเค
ยกมือขึ้น
ยกมือไหว้
ตัวตรง
ตัวตรงหันหน้า
ไหล่ตรง
ไปเท้าชิดกันไปเท้าชิดกัน
ขาชิด
โอเคแค่นี้
ขาชิด ขาชิด อย่าขาเบะ
หันไปนี้แล้วก็ถือขาเท้าออก สี่ ถอยที ยังไงดีเรา ทำ mini heart
เดินไปไม่ใช่ถอย เออไม่บา
ขอบคุณที่ดูคลิปเรามาถึงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะอัพรูปให้ดูหลังจากนี้นะครับ บอกเลยว่ามาตั้งแต่ 8 โมง
จองไงคะ
ร้อนครับ ร้อนมาก <laughs> กว่าจะได้รูปแต่ละรูปนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ หลังจากออกจากวัดมาเราก็มาเพิ่มพลังกันนะครับ เข้ามาในร้านบรรยากาศก็จะเป็นสไตล์คาเฟ่นะครับ ผ่านป่าดงพงไพร เข้าไปข้างในเราก็จะเจอ ร้านติ่มซำของเราครับผม มาดูกันได้เลย
เอาพี่เอานี้ เอาเป็นผู้ก้อน
ซ้ายหน่อย มีหอยเชลล์มีกุ้ง มีหมูแดงแม่ไหน
หอยเชลล์ หมูแดง เอาหอยเชลล์ด้วย
เอาหอยเชลล์ค่ะหนึ่ง ไส้ทะลัก
ของแม่อ๋อใช่ดิ
ให้เอาให้กองเพชรหน่อย กินด้วย ใช่นี้หมูแดงไม่ดัง
เมื่อเราเติมพลังเสร็จเราก็ขอแชะรูปสักหน่อยหนึ่งนะครับ
Turn up the years, feel the streets spreading it. I should be
ต่อกันด้วยประตูแห่งกาลเวลาวัดพระงามกันเลยนะครับ
เอาลงไว้นี่ถังเอามา ให้เอามาถ่ายให้
ไป มาถึงวัดแล้วเราก็ทำการไหว้พระสักหน่อยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อตัวเราเองครับผม ต่อจากวัดพระงามก็จะเป็นวัดมหาธาตุนะครับ ก็ที่จอดรถมีจำกัดนิดนึงนะครับผม หลังจากมาถึงเราก็มุ่งหน้าไปแลนด์มาร์คเลยนะครับ คือจุดนี้เลย การถ่ายรูปกับเศียรพระเราต้องนั่งนะครับ
ไม่รู้ตัวหายหรอ
จ้า ตัวมันโออันต้นไม้อมไว้หมด
Buddha head take photo, please sit down. Selfie cannot standing, please sit down.
These long drives sitting in the backseat, thinking about that one night when the world caught fire, baby, and you're
เดินรอบไหนรอบไหนก็ฟรีโอ้
มองกล้องหน้านี้หน่อยครับ มองกล้องครับหนึ่งสองสาม มองกล้องหน้านี้หน่อยครับ มองกล้องหน้านี้ครับ มองกล้องครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ มองกล้องครับหนึ่งสองสาม
ทุกคนนั่งช้างกลัว กลัว คือนั่งช้างกลัวกลัวอะไรคะลูก กลัวอะไรล่ะคะ กลัวทำไม โตมาแล้วเดี๋ยวก็บอกหนูอยากนั่งหนูอยากนั่ง ฮะ เหรอ รอคิวเหรอ กดไลค์กดไลค์ เห็นไหมพี่อ่างทองเขาไม่กลัวเลย พี่อ่างทองเขาไม่กลัวเลย เย็นดีออกไม่เห็นร้อนตรงไหนเลย
ไปเยี่ยวเหรอ
ว้ายน้องชิงชัง น้องชิงชังน้องชิงชัง เห็นน้องชิงชังไหม เฮ้ยจับดีดิจับดีดิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกดไลค์กดไลค์
เอาไปที่นี่เหรอ
ขาวแค่นี้แหละจะไปไหนต่อ
เอาแค่นี้แหละกลัว
<laughs> เห็นคนไหมขึ้นอะไรก็กลัวขึ้นชิงช้าก็กลัว
น่ากลัวมันสูง
อุ้ยไม่สูงหรอก
เมื่อเราเสร็จสิ้นภารกิจท่องเที่ยวแล้วนะครับ ก็นี่ครับของฝากครับสายไหมครับผม
ตายเอา
นี่ครับถนนสายไหมของอยุธยานะครับ สายไหมทุกร้านครับ สายไหมทุกร้านเลยรถติดมากครับวันเสาร์
อันนี้โรตีกรอบเขารอกันเขารอโรตีกรอบ
เรามาวันเสาร์ครับข้าวก็หิวครับ
โรตีเนี่ยเขาขายแป๊บเดียวก็ยกได้เลย
สุ่มข้าวนะครับร้านข้าวเราคือร้านไหนมีแวะที่จอดรถได้เข้าร้านนั้นครับผม นี่ สรุป ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
อ่า
พอแล้วไหม ไม่พอเดี๋ยวขอน้ำเพิ่ม
เส้นไหนน้ำไม่มีน้ำ
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าตักให้
เอาเส้นเล็กมาให้แม่จะจืดอยู่
เอาถังใส่นี่ก่อนกด
น้ำ
เดี๋ยวตักให้ตะเกียบอ่ะ
นี่มาทำ
ไม่เผ็ดเลย ไม่มีความเผ็ดเลย
เผ็ดดอกไม่ได้ใส่พริก เส้นเหลืองขยับ เส้นเล็กนะเผ็ด เรียก